ลิซ่า BLACKPINK ยืนหนึ่งไอดอลหญิงเคป๊อปที่มีการค้นหามากที่สุดใน กูเกิล เรียกว่าปังแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับน้องลิซ่า BLACKPINK ที่ได้รับการวิเคราะห์ว่าเป็นไอดอลหญิงเคป๊อปที่มีการค้นหาบน กูเกิล มากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2023 นี้ โดยจากข้อมูลของ กูเกิล พบว่าน้องลิซ่าได้รับตำแหน่งสูงสุดในฐานะไอดอลเคป๊อปหญิงที่มีการค้นหามากที่สุดในช่วงครึ่งแรกของปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลสะสมจากการวิเคราะห์แนวโน้มของ กูเกิล แสดงให้เห็นว่าน้องลิซ่าได้รับการบันทึกการค้นหาสูงสุดในหมู่ไอดอลหญิงเคป๊อปมาตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2023 ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะจนถึงทุกวันนี้บัญชี Instagram ของน้องลิซ่าก็ยังมีผู้ติดตามมากถึง 94.9 ล้านคน ซึ่งจำนวนผู้ติดตามนี้ติดอันดับสูงสุดในบรรดาศิลปินเคป๊อปและผู้ให้ความบันเทิงในประเทศเกาหลีใต้ทั้งหมด และเป็นสถิติสูงสุดอันดับ 3 ในหมู่คนดังในเอเชียอีกด้วยค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะน้องลิซ่ายังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะศิลปินที่ได้รับการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่จากแฟนเพลงของเธอทั่วโลก โดยมียอดดูคลิปที่มีความเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ามากที่สุดถึง 109 ล้านครั้งบนแอปพลิเคชัน TikTok แม้ว่าน้องลิซ่าจะไม่มีบัญชี TikTok ส่วนตัวก็ตามค่ะ แต่อิทธิพลในฐานะศิลปินของเธอก็แสดงให้เห็นถึงแรงพลังดึงดูดด้วยการมียอดวิวเกิน 100,000 ล้านครั้งด้วยแฮชแท็กเดียวคือ #Lisa ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกและคนเดียวในโลกที่บรรลุสถิตินี้ได้ แม้แต่สื่อเกาหลีเองยังยกย่องว่าน้องลิซ่าคือผลงานเพลงเคป๊อปชิ้นเอกที่สร้างขึ้นจากความฝันและแรงบันดาลใจของวงการนี้ เธอเป็นไอดอลด้านการแสดงที่สมบูรณ์แบบ และเป็นไอดอลหญิงระดับโลก ลิซ่าเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการแข่งขันของเคป๊อปซึ่งกลายเป็นแนวเพลงสู่สากล และสำหรับน้องลิซ่าเองเธอเคยให้สัมภาษณ์นิตยสารมาดามฟิกาโรของฝรั่งเศสเอาไว้ เมื่อไม่นานมานี้ว่าเป้าหมายของเธอคือต้องการเป็นแค่แบบอย่างที่ดี และมีอิทธิพลในทางบวกกับผู้อื่น แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะ ที่สำคัญคือตั้งแต่ช่วงแรกที่ก้าวเข้าสู่การเป็นศิลปินฝึกหัดที่ YG เธอรู้ตัวดีว่าอยากเป็นนักเต้นตั้งแต่เด็ก และการเข้าสู่วงการเคป๊อปก็คือการอยู่ในสถานที่ที่ใช่ เพื่อทำให้ความใฝ่ฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมา ถ้าคุณทำงานหนักกว่าคนอื่น เพื่อไปให้ถึงสิ่งที่คุณฝันไว้ วันหนึ่งความฝันของคุณก็จะกลายเป็นจริง ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าน้องลิซ่าเป็นไอดอลต่างชาติที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเคป๊อปนอกจากนี้เธอยังเป็นไอดอลระดับโลกที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่า BLACKPINK ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ